สวัสดีครับผม สวัสดีครับ present หัวปลั๊ก power แบรนด์ตามนี้นะครับผม อันนี้เกส โซนด้านหน้านี้โซนด้านหน้าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูนะครับ โซนด้านหลัง โซนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมโซนด้านหลัง ซึ่งจะเป็น รูเอาไว้ให้ เราใช้สาย สายแข็งนะครับตัวนี้ใช้สายแข็ง สายขนาด สองจุดห้า และก็เบอร์สี่ได้ครับผม ใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปเราก็กดตรงนี้นะกดจุดนี้ กดจุดนี้นะครับกดแรงๆ แล้วฟังก์ชันภายในก็ จะเปิดรูให้เราใส่สายยัดเข้าไป แล้วเราปล่อยจากตรงนี้ปุ๊บมันก็จะล็อก ล็อกเลยนะครับผมดึงออกยากหน่อยล็อกเลยล็อกปึ๊กเลย ครับผม body ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานตัวนี้ฮะแข็งแรงทนทานมาก ครับผม เรามี เรามีจัดส่งให้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็แจ้งมาได้ ครับตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งเฟสนะฮะรุ่นหนึ่งเฟสให้ดูตรงนี้นะครับผม สอง พี บวก E นะครับ สอง พี บวก E ก็คือตัว เกาโครงนะตัว G นะฮะตัวนี้แต่เขาก็ทำเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้มานะขนาด สิบหก เอ นะครับขนาด สิบหก เอ ตัวนี้จะรองรับโวลต์นะรองรับโวลต์สองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะเฮิร์ตก็ส่วนนี้ครับผมห้าสิบถึงหกสิบ เฮิร์ตนะครับผม รองรับกระแสแอมป์กระแสแอมป์ได้ขาละ สิบหก แอมป์นะครับขาละ สิบหก แอมป์ ครับ ก็ matching กับ สายไฟขนาด เบอร์ สองจุดห้า ที่เป็นสายแข็งนะ สองจุดห้า ที่เป็นสายแข็งถ้าเราใช้หางปลาหางปลาบาง หางปลาหางหนูนี่จะสั้นนะไม่ถึง ไม่ไม่ถึงเนาะ ต้องใช้ สายแข็ง ครับผม โซนด้านหลังก็จะมีขาลำดับ ในการใช้งานตัวนี้ L L ทับบวก L ทับบวกก็จะเป็น เฟสไลน์ไฟนะ แอล หนึ่ง ไป เราอยู่ว่าเราจะต่อใช้ใช้ไฟนะถ้าเป็นไฟมาจากข้างนอกสามเฟสอยู่ที่ว่าเราจะต่อว่าจะใช้เฟสไหนแต่ถ้าเป็น single phase ก็ แอล หนึ่ง ได้เลยนะครับ L บวกเนี่ย เฟสไฟนะส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ จะเป็น neutral นะฮะ neutral นี่เอ่อ N นะครับผม N ไม่มีระบุเอาไว้แต่ว่ากาวโครงกาวโครง G นี้มีระบุเอาไว้นะ ครับมีระบุเอาไว้เลย ก็สามารถที่จะใช้งานตามที่ ลูกค้าชอบ ว่าจะใช้หัวไหนรุ่นไหน รุ่นนี้ไม่มีน็อตสกรูหมุนนะไม่มีน็อตสกรูหมุนในการใส่สายไฟดูนะ ส่วนด้านหน้าแข็งแรงทนทานดีครับผมส่วนด้านหน้าแข็งแรงทนทานดี ส่วนสลักฝาสลักฝาอยู่ตรงนี้นะสลักฝายังเป็นพลาสติกอยู่นะครับผมพลาสติกอยู่เนาะ สลักฝาเป็นพลาสติกอันนี้คู่มือใช้นะฮะเปิดคู่มือมาปุ๊บก็จะมีการใช้สาย สองจุดห้า เป็นสายแข็งนะเขาจะทำให้ดู ครับผมคู่มือ ครับผม แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะลืมไปเดี๋ยวตัวนี้ถ้าเราจะใช้คู่กับยี่ห้ออื่นก็คือสล็อตตรงนี้จะเป็นสล็อตมาตรฐานทุกยี่ห้อแต่ต้องใช้ร่วมกันได้เนี่ยฮะ ตัวนะฮะคือมันจะมีแกนเนาะแกนเดือยตรงนี้อ่าก็ใส่เข้าไปเนี่ยดันเข้าไป ครับเนี่ย ซึ่งตรงนี้ตรงนี้ก็จะล็อกกับตรงนี้จะไม่สามารถดึงออกได้ถ้าเราไม่เปิดฝาก่อนนะฮะ เนี่ยครับผมตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียอ่ะเรามาดูยี่ห้อนี้บ้างนะครับผม ยี่ห้อนี้เป็น ยี่ห้อ Qubit นะครับผม Qubit สติกเกอร์แปะลำดับเป็น Qubit นะฮะแล้วก็ โซนด้านหลังอ่ะเราเปิดฝาดูเนาะ เปิดฝาดูอ่ะก็ สิบหก แอมป์ ใช้งานได้ สิบหก แอมป์ต่อขานะเราไม่ชัดเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่า ขนาด แรงดัน สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับผม รุ่น สอง พี ก็คือรุ่นเป็น single phase นะ single phase สามขา อยู่ที่ว่าจะใช้ สอง ขาก็ได้ สาม ขาก็ได้นะฮะอยู่ที่การ wiring แต่ตัวนี้เป็นรุ่น สาม ขา ครับผมขนาดเฮิร์ตก็เท่ากันนะครับผมเฮิร์ตเท่ากัน ส่วนภายในก็แข็งแรงทนทานนะภายในแข็งแรงทนทานเช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะมีตรงนี้สลักตรงนี้ก็จะเป็น เหล็กอ่าเหล็กบล็อกเอาไว้เลยนี่แข็งแรงทนทานเหมือนกันนะครับผม ส่วนโซนด้านหลังโซนด้านหลังนี่จะเป็นสกรูยึดนะฮะสกรูยึดนะครับผมสกรูยึดสกรูยึดแล้วก็เราสามารถย้ำหางปลา หางปลาหางหนูได้นะครับผมสามารถเราสามารถใช้ หางปลาหางหนูขนาด เบอร์ ห้าจุดห้า ขีด สี่ วาย นะฮะมันจะเป็นรุ่นของหางปลานะสามารถจะมาใช้กับตัวนี้ได้แล้วก็ย้ำกับ